วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการตักบาตรที่ถูกต้องนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> เวลาที่พระสงฆ์ท่านมาเราต้องเอ่ยคำนิมนต์นะครับ ว่านิมนต์พระคุณเจ้า นะครับ เมื่อเราเอ่ยคำนิมนต์แล้วเนี่ย มันจะถูกต้องนะครับ เพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยพระสงฆ์เนี่ย พระภิกษุเนี่ยจะ ไม่เหมาะสมที่จะเดินตรงดุยๆเข้ามาเลยนะครับ จะต้องได้รับคำนิมนต์ก่อนจึงจะเหมาะสมนะฮะคราวนี้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่อยากให้พวกเรารู้จักการเอ่ยปากนะครับ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะครับ แล้วเมื่อท่านมายืนข้างหน้าเราเนี่ย ถ้าพวกเราใส่รองเท้าอยู่ นะครับให้เราถ้าเราตักบาตรประจำเนี่ยให้เราหาแท่นหาผ้าหา กระดานหาเสื่อหาพรมอะไรก็ได้นะมาวางไว้ประจำว่าให้ท่านนิมนต์ท่านยืนอยู่บน พรมนะครับ อยู่บนแผ่นยางแผ่นไม้อะไรต่างๆ คือให้ทำเป็นประจำแบบนี้เพราะว่าเราจะไม่ติดกรรมตีเสมอ เพราะถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้สวมรองเท้า แต่เราใส่รองเท้าอยู่เนี่ยเหมือนเราสูงกว่าท่าน ดังนั้น เราควรจะนิมนต์เราควรจะมีแผ่นอะไรรองสักอย่างสักหน่อยนะครับ คราวนี้ต่อไปคือ เราไม่ควรที่จะร้องขอพรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพระท่านจะพูดได้เพียงแค่เอวังโหตุนะครับ ซึ่งแปลว่า สิ่งที่โยมเนี่ยมีคาดหวังต้องการปรารถนาเนี่ย สำเร็จทุกจงสำเร็จทุกประการท่านี้จบแล้วประโยคนี้ยังไม่พออีกเหรอ เพราะฉะนั้นเอาประโยคสั้นๆนะครับ เพราะเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดมาก ผมเนี่ยนะฮะจะบอกกับพระเลยนะว่า ผมขอประโยคสั้นๆว่าเอวังโหตุพอแล้ว ซึ่งตรงนี้นะจะตั้งเขาทำกันตั้งแต่สมัยโบราณนะพอมาทุกวันนี้เป็นไงครับ ให้พรโยมกัน มันไม่ควรนะครับ ให้พรกันกลางตลาดมันผิดพระวินัยนะครับ ไปให้พรกันริมถนนอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ อย่าทำเดี๋ยวมันจะติดกรรม คราวนี้ก็มีว่าเมื่อ เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเรา อย่า แนะนำนะครับ อย่ากรวดน้ำ ริมถนนมันไม่เหมาะ เพราะว่าพระท่านยังไม่ได้ฉันเลย ให้ท่านกลับไปก่อน เดี๋ยวพอท่านฉันเสร็จนะครับ ผมก็เคยบวชมาก่อน ฉันเสร็จเนี่ยก็จะมีบทให้พรโยมอยู่ที่วัด นะฮะโยมก็กรวดน้ำอะไรก็ได้ คือรอให้ท่านฉันเสร็จแล้วก็ไปกรวดน้ำ นะเพราะว่าการที่ ไปกรวดน้ำริมถนนหรือกลางตลาดแบบนั้นนะจะมีผลเสียนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เราเหมือนเราลักลั่นนะฮะเราข้ามขั้นตอนก็จะส่งผลให้ วุ่นนะฮะชีวิตวันนั้นก็วุ่นตลอดเลยการงานคนวุ่นนะผุดลุกผุดนั่งอยู่เรื่อยอะฮะ ซึ่ง มีอะไรอีกเราดูเมื่อ พระท่านเอวังโหตุและท่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราจบเราอย่าไปพูดนะครับว่าพระวัดนี้ให้พรน้อย อย่าพูดไม่เอายิ่งพระพูดแค่ว่าเอวังโหตุแสดงว่าท่านเป็นพระปฏิบัติ นะครับเราไม่ต้องชวนคุยอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะสมที่จะไปชวนคุยมากมายแต่ว่าอาจจะมีทักทายบ้างไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ เรื่องหนึ่งเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่า พระเนี่ยท่าน มักจะเอาอาหารที่ได้มาเนี่ย เมื่อได้มาปุ๊บก็ส่งให้เด็กบ้างส่งให้อะไรบ้างเนี่ยผมคิดว่า อย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งรับดีกว่าในความคิดเห็นของผมนะครับเพราะว่าผมอยากให้พระเสร็จพิธีกรรมคือกลับไปวัดแล้วก็ฉันให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะเมื่อฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า ภาษามันเป็นศัพท์โบราณนะเขาเรียกว่าเดนในภาษาปัจจุบันเนี่ยเราเข้าใจว่ามันไม่เพราะใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้ว ในโบราณกาลเนี่ยมันก็คือของที่ เหลือเกินจากที่ท่านฉันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะ ถึงท่านถึงจะ พูดประกาศออกไปว่าอนุญาตให้โยมเอาไปฉันได้อันนี้ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับพระเนี่ยท่านใจดีชอบให้นู่นให้นี่ในระหว่างที่ยังเดินบิณฑบาตไม่เสร็จเนี่ยผมคิดว่าเรามีปากเนี่ยเราแนะนำท่านได้ว่าถ้าเราอยากได้เราไปรับที่วัด ขอให้ท่านฉันเสร็จก่อน คือท่านจะมา ทำหน้า question mark อะไรก็แล้วแต่ คุณพูดไปเถอะผมทำมาหมดแล้ว แล้วไม่มีใครที่กล้าเถียงผมอะไอ้เรื่องนี้และผมไม่แข็งมากนะครับผมไม่แข็งมากผมก็พูดกับท่านดีๆเนี่ยแหละว่าเดี๋ยวผมค่อยไปรับที่วัดถ้าผมจะอยากได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอให้ท่านนิมนต์ท่านไปฉันให้เสร็จก่อนก็พูดหน้าตาเฉยทำแค่นี้นะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับ